ครับนักโทษชายทักษิณนะครับบอกว่าจะติดคุกแบบเท่ๆในความเข้าใจของเขาเองนะครับ แต่สำหรับผู้อื่นที่เขามีศักดิ์มีสีมีศักดิ์ศรีเขามองว่านี่คือการติดคุกแบบไม่มีศักดิ์ศรี เป็นการติดคุกแบบน่าละอาย หมดความเป็นลูกผู้ชาย แต่เอาเถอะเขาก็คิดว่าเขาติดคุกแบบเท่ๆแล้วก็พยายามทำมาจนวันนี้ ไอการติดคุกแบบเท่ๆที่เขาพยายามทำมาตลอดได้พังทลายลง ไม่สามารถติดคุกแบบเท่ๆได้เพราะต้องหนีออกทางประตูผีของโรงพยาบาล หรือประตูที่สำหรับ คนที่ตายหรือเป็นศพเสียชีวิตในโรงพยาบาล เขาจะออกช่องนั้นนะครับ คือต้องออกในทางประตูออกศพนะครับ เพราะต้องหลบ คณะคปท.นะครับ ที่มาปิดมาต้อนรับอยู่ทางประตูหนึ่ง จะว่าคณะหรือกลุ่มคปท.กลุ่มสปปส.หรือกองทัพธรรมเนี่ย เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็ไม่ใช่นะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมนี้มีฤทธิ์มีแรง จนทำให้นักโทษชายทักษิณและครอบครัวนะครับ ต้องหนีออกทาง ประตูออกศพนะครับหรือเขาเรียกว่าประตูผี แล้วอีกอย่างคิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าการคิดที่จะออกช่องทางประตูนั้นน่ะ มันทำให้คนที่เชื่อในโชคลาง เชื่อในฤกษ์ในดวง อย่างคุณทักษิณหรือนักโทษชายทักษิณและครอบครัวเนี่ย ถึงความวิบัตินะครับ เพราะฤกษ์งามยามดีที่อุตส่าห์ดูกันมาว่าเวลาใด ดีเวลาฤกษ์ไหนดี มันถูกทำลายไปหมดนะครับ มันพังพินาศหมด เพราะต้องไปออกประตูผีนี่นะครับ ดวงชะตา ราศีฤกษ์งามยามดี ถูกทำลายหมดเพราะออกประตูผีครับ ความเท่ก็ถูกทำลายนะครับ จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญอะไรยังไงนะครับก็คงช่วยไม่ได้ ดวงชะตาฤกษ์ยาม มันเป็นพิธีกรรม แต่บาปกรรม มันอยู่เหนือดวงชะตาฤกษ์ยาม บาปกรรมจะทำลาย พิธีกรรมต่างๆในการสะเดาะเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับในการสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์ มันก็จะถูกบาปกรรมเนี่ยทำลายหมดไม่มีผล ในทางศาสนาพุทธ ฤกษ์งามยามดีดวงชะตาราศีทั้งหลายมันไม่มีจริง ความสำคัญก็คือกฎแห่งกรรม ก็ดูสิครับตอนนี้นะครับที่กองทัพธรรมปฐมอโศกเรานะครับตอนนี้เราได้ มีการตระเตรียมเต็นท์เพื่อจะเอาไปกางเสริมในพื้นที่นะครับ ไปเสริมพื้นที่ที่ชุมนุมนะครับแสดงว่าคนมันจะมาเพิ่ม เพราะว่านักโทษชายทักษิณ และครอบครัวได้เชิญแขกมาให้เยอะเลยต้องเอาเต็นท์ไปกางเพิ่มนะครับรับรองแขก แล้วอย่านึกนะครับ การชุมนุมที่มีกองทัพธรรม ช่วยสนับสนุนหรือเป็นกำลังด้วยเนี่ยอย่านึกว่าจะจบเร็ว ยาวครับ เพราะพวกเรามุ่งมั่นในการที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องความยุติธรรม แล้วพวกเราเป็นพวกวรรณะเก้า กองทัพธรรมเป็นพวกที่พึ่งตนเองได้ มีหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามหลัก การของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พวกเราเป็นบ้านวัดโรงเรียนที่พึ่งตนเอง เพราะฉะนั้นเราจะมีกำลัง ที่จะช่วยเหลือ คปท.แล้วก็สปปส.ให้ได้ชุมนุมได้ยาวๆเรามีทั้งอาหารผลไม้ที่สำคัญที่เราเพิ่งเอาไปนี่ก็คือเต็นท์ เครื่องเสียงเครื่องไฟเรามีครบนะครับ พวกเราเป็นพวกที่พึ่งตนเองได้เพราะฉะนั้นเรามีกำลังที่จะชุมนุมต่อสู้เพื่อ เรียกร้องความถูกต้อง เรียกร้องความเป็นธรรม ให้ได้ยาว แล้วนี่ไม่ใช่ทัพใหญ่แล้วนะครับ กองทัพธรรมเรายังมีทัพใหญ่รออยู่นะครับ ที่เห็นนี่คือทัพหน้า ด้วยคุณสมบัติปัจจัยต่างๆของพวกเราที่พึ่งตนเองได้ จะทำให้การชุมนุมได้ยาว ซึ่งอาจจะเป็นดั่งลางสังหรณ์ ที่นักโทษชายทักษิณและครอบครัวออกประตูผี ว่าอาจจะได้กลับมาออกประตูนี้อีกครั้ง ในสภาพที่เป็นจริง สวัสดีครับ